ข้อ 30 นะครับกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC มี AD เป็นเส้นความสูง โดยที่ D เนี่ยอยู่บนด้าน BC นะครับ แล้วก็ถ้าด้าน AB ยาว 5 หน่วย ด้าน AD ยาว 3 หน่วย มุม BAD เนี่ยจะเท่ากับมุม ACD ด้วย และด้าน BC เนี่ยยาวกี่หน่วย อันนี้ก็วาดรูปก่อนนะครับ วาดรูปตามโจทย์ไปเลย เขาบอกว่ามีสามเหลี่ยม แล้วเขาบอกว่า AD เป็นเส้นความสูง เส้นความสูงเนี่ยก็คือต้องตั้งฉากนะครับ แล้วเส้น D เนี่ยอยู่บนด้าน BC ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า AB ยาว 5 หน่วย ส่วน AD เนี่ยยาว 3 หน่วย แล้วมุม BAD เนี่ยจะเป็นมุมที่เท่ากับมุม ACD นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้แล้วเขาถามว่าอะไร เขาถามว่า BC เนี่ยยาวกี่หน่วย ข้อนี้ก็สามเหลี่ยมคล้ายธรรมดานะครับ ก็ตอนแรกก็มาดูสามเหลี่ยม ABD ก่อน สามเหลี่ยม ABD ใช่ไหมครับ อันนี้ 5 อันนี้ 3 แล้วเป็นตั้งฉาก แสดงว่ามุมนี้ก็ต้องเป็น 5กำลัง2ลบ3กำลัง2ก็เท่ากับ4กำลัง2อันนั้นมุมนี้ด้านนี้ก็ยาว 4 หน่วยนะครับ ทีนี้ก็มาสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เรารู้แล้วว่าด้านนี้ยาว 4 หน่วย ก็สามเหลี่ยมคล้ายก็คือสามเหลี่ยมที่คล้ายก็คือสามเหลี่ยม ABD กับสามเหลี่ยม ACD นะครับ มันจะคล้ายกัน ดังนั้นพี่ก็จะตะแคงรูปให้มันเป็นรูปแนวเดียวกัน ดังนั้นตอนแรกเนี่ย ACD เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ยาว 3 แต่ว่าต้องการรู้ตรงนี้เพื่อจะไปรวมกับด้านอีก เพื่อจะรวมกับด้าน 4 อันนี้นะครับ จะได้ความยาวรวม ทีนี้รูปนี้เนี่ยพี่ก็จะตะแคงให้มันได้เป็นแนวนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ตะแคงมาปุ๊บ ก็จะกลายเป็นว่า A อยู่นี่ D อยู่นี่ แล้วก็ B อยู่นี่นะครับ ส่วนด้านที่ได้เนี่ยก็มี 4 5 แล้วก็ 3 ทีนี้พี่ก็ได้สามเหลี่ยมคล้ายมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วพี่อยากรู้ด้านนี้นั้นก็ต้องใช้อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ด้านที่เรารู้อยู่แล้วก็นี้กับอันนี้นะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็มาหารกันก็เป็น4ส่วน3จะเท่ากับ3ส่วน x แล้วกัน ก็ได้3ส่วน x ก็แก้อีกก็ได้ว่า x เนี่ยจะเท่ากับ9ส่วน4นะครับ พอรู้ว่าตรงนี้คือ9ส่วน4ใช่ไหมครับ พอ BC ก็คือความยาวของ BD เนี่ยบวกกับ DC ก็จะเป็น4บวกกับ9ส่วน4ก็จะเป็น4บวกกับ2เศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ ก็เป็น8ก็เป็น 6.25 ครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็จะตอบ 6.25 หน่วยครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายธรรมดานะครับ แล้วก็พีทาโกรัสนิดนึง โอ้เนี่ยข้อนี้ก็ง่ายนะครับ